มีมาม่าอยู่แล้วก็กระรอกตัว
ตอนนี้จริงๆเลิกงามยามดีเราคือเก้าโมงสามสิบเก้าแต่ว่ามามาไปไปยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยสิบโมงสิบก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน <laughs> เราจะไปเขาคิชฌกูฏนะคะ เราจะเป็นนักแสวงบุญนะคะ วันนี้ถึงแม้จะมีเขาแล้วก็ตาย เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสายสืบอะไรไงมาว่า ไม่มีคนเลยดี เราจะได้ไปแบบไม่มีคนนะคะ ดีมาก บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันบนรถค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้รับบทเป็นพลขับ เราใช้เส้นทางเป็น นิคมอุตสาหกรรม นี่สมาชิกในรถก็จะมีนี่นี่เป็นคนขับนะคะ มีตาตูนั่งกรุงเทพไปแล้วคะเอาไปข้างหลังเลยค่ะมีใครไปบ้าง เราเพิ่งออกจากบ้านได้สิบนาทีแล้วก็แวะกินข้าวแล้วค่ะ ยังไม่ทันจะถึงไหนแล้วคะดูหน้าตาแต่ละคนนะคะ เราแวะข้าวกินข้าวกันที่ไหนนะ
เนี่ยค่ะมองไม่เห็นค่ะ ไม่เป็นไร เก็บไปดูไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวก่อนค่ะ
นี่นะคะเป็นอาหารที่เรากินนะคะ
คือรถทัวร์หายแล้ว เคยมาแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ฉะเชิงเทราไม่รู้ว่าเลยมาหรือยังนะคะคืออยู่กลางชลบุรีแล้วค่ะตอนนี้ใช่ค่ะแต่มันจะเข้าระยองฝนตกเล็กน้อยค่ะไม่รู้ว่าที่เขาคิชฌกูฏตอนนี้ อากาศเป็นยังไงบ้างเราต้องไปดูกันข้างหน้าค่ะ อีกไม่กี่ กิโลก็จะถึงแล้วก็เข้าสู่การมองเห็นไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะเหลืออีกสักประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงครับ เตรียมกันไปดูค่ะ ก็ก็
เออทางโน้นจ้ะ นะนะครับ ไม่ได้ลบไม่ได้ล้าง ไม่ได้ยังอยู่กอไก่จะได้อยู่กับเราไป
ขณะนี้เวลา
คนละใบจ้ะ
สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีหลังจากที่เราไหว้
นะ เออถ้าไม่เชื่อก็มองดูโบสถ์ปู่เถอะโน่นน่ะไม่มีกระเบื้องเลย
หลวงพ่อเขียนนะคะที่วัดกระทิงนะคะ ตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะไปขึ้นเขาคิชฌกูฏกันแล้วนะคะ
เออฝนตกลง
ตามมาตามมาเราต้องไปซื้อตั๋วด้านนู้นค่ะ
เก็บให้พร้อมนะคะ
ไม่รับสแกนนะ
มีเงิน สำหรับตรงนี้นะคะ ไม่รับสแกนนะคะ
นะ
ไม่รับสแกนของเงินสดหน่อยค่ะแล้วบอกมีเงิน
ก็แวะเรา นะ
จะบอกมีเงินนะ
คุณจะดลบันดาลให้
สำหรับตรงนี้นะคะ คนละสองร้อยจะเป็นบัตร
เพราะว่าการกระทำที่อยู่ที่ใจ
ที่ไว้สำหรับขึ้นแล้วก็ลงนะคะ
เราจะ
เอาจริงๆนะ
เงินทอนแปดร้อยนะคะ ตั๋วหกใบครบนะคะ
หนูแพลนไว้แล้วไงแบบต้องมาแต่นี้พอแบบปุ๊บก็เลยคิดใจว่าเอ้ยเขาซื้อ นะคะ
ไม่ไม่ซื้อทองไปเลยอ่ะ
ไปซื้อข้างบนค่ะตอนนี้นะคะเราก็สตาร์ทแล้วนะคะ สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีเรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเขาคิชฌกูฏ
ขออะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่เธอก็เปิดเข้าแอปกสิกรแล้วก็ดูย้อนหลังเนี่ยก็มียอด
เออ
เราเลือกที่จะมาตอนกลางวันเพราะว่าเราอยากเห็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็กำลังดีอากาศเย็นสบายมากนะคะ ดูหน้าทุกคนนะตอนนี้ เอาเหรอ ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่เราเห็นเสือด้วย
เขาจะขับขึ้นนี่แล้วนะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเรื่อยๆโอ้โห
แล้วที่วัดจ่าย
ตอนที่วัดจะจ่ายค่าขึ้น
ค่ารถ อันนี้เป็นค่าอุทยาน
อันนี้ อ๋อค่ะ คนละสี่สิบบาท ต่อต่อไปก่อน อ่า โอ้ my god
ตอนที่ขึ้นตรงนี้
โยกเพราะว่าไอ้ฟันทับแล้ว
โอ้ยพัง
โอ้โห
My God
ด้วยมันด้วยมันมันจับ
โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้
สาย trail สาย trail เดินป่า
สายเทล
สาย trail trail นะ
เทลเหมือนกัน
เขาวิ่ง trail ไง
นี่ trail
มันเฮลได้เฮล
trail trail เขาว่าวิ่ง trail
เขาเหรอ
เออเขาพูดวิ่ง trail
อ๋อ
ในป่า ตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา
สิบหกห้าสิบเจ็ด
สิบหกห้า
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเดินเข้ามานะคะเรามาถึงลานพระแล้ว ตอนนี้สบายสบายคนไม่ค่อยเยอะ พร้อมแล้วไป ไปกันเลย go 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 ดิ
อะไรอะ
พูด go go ดิ
โกโก้
โอเค go go ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาได้แค่นิดเดียวนะคะ
แต่ว่าตอนนี้หัวใจ heart rate ไปที่
แม่เหนื่อยนะคะ
heart rate ไปร้อยกว่าแล้ว ถ่ายข้างบนด้วย
นี่คือ
ข้างบนเป็นยังไงทางขึ้น
ช่วย นี่ข้างล่างขึ้นค่ะ ก็จะเป็นบันไดอย่างนี้ตลอดทาง นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะไปเจอกันที่จุดขายของข้างหน้า
ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาได้หน่อยเดียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นป้ายบอกจุดต่างๆค่ะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะลูกค้า
ขนม
ไม่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนั้นเหรอ
เราอยู่ตรง
ตลอดนะคะ
ยังไม่ถึงไหนก็เหนื่อยแล้ว หอบแล้ว นี่คือพระนอนหินนะคะ หลังจากที่เราผ่านจุดพระนอนนะคะ ตอนนี้จะเป็นทางบันไดไม้ สบายแล้วนะคะ ตอนนี้สบายหรือเปล่า สบายไม่ได้ชันมากนะคะ
ฟิวฟิวเขาวงค่ะ ก้าวสั้นๆนี้เหนื่อยค่ะ
อย่ารีบถ้ารีบแล้วเราจะเหนื่อย เมื่อ เมื่อกี้มันชัน อันนี้ค่อยๆเดิน แต่อย่าลืมนะทุกจุด ทุกจุดให้อธิษฐานเหมือนกันนะลูก นี่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ อย่าลืมไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือ National Park
เบาๆเบาๆเบาๆ
National Park นะคะ
แม่
เริ่มเหนื่อยกับแม่เจแล้ว
National Park เดี๋ยว แม่ไปถ่ายรูป
เหนื่อยมากอะ ทำไมแม่เป็นอย่างนี้อะ
เหนื่อยค่ะ ชีวิตอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่า ไม่มีความเป็นยูทูบเบอร์ในใจเลย
เป็นเป็นแบบเอ่อไง พิธีกรนำเสนองานมากกว่า
เสียงดังที่หนึ่งไม่มีความเกรงใจที่หนึ่ง
พิธีกรงานวัดเป็นได้อยู่
ก็อุทยานแห่งชาติ
เราเดินมาถึง จุดที่หกนะคะเนินพระเมตตานะคะ เดี๋ยวเราแวะไหว้พระตรงนี้กันก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น กลยุทธ์ในการให้เราขึ้นเขาแบบไม่เหนื่อยนะคะ
หนูเข้าใจแล้ว
ทำไม
พระคืออะไร ว้าว สวยมากสวยมาก รู้สึกไงครับ
รู้สึกเหนื่อย
เอา
พายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังสาเทวดาคุ้มครองนะโยมนะ
ถ้าขึ้นมาก็จะมีน้ำชาบริการนะคะ
เปิดมาเป็นปีที่หนึ่งร้อยหกสิบ
น้ำชาร้อนๆค่ะ
เดี๋ยวให้ดู
ฉะนั้นในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยวันเปิดงานจะไม่ตรงกัน
คนจะเป็นแมวนะวิวมันว้าวมากเลย ให้ดูวิว
สิบห้าเดือนสามของปีนั้นๆจะตรงกับวันอะไร ขอโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับใน
อีกร้อยยี่สิบเมตรก็จะถึงแล้วครับ โอ้
เป็นเจ้าภาพแสงไฟส่องสว่างทางเดิน
ดี
ตรงนี้นะคะจะเป็น
รายการ
ไม่ต้องพูดหรอก
ก็ดีนะครับโรงเรียน
ต้องให้อธิษฐาน เสร็จแล้วตอนนี้เราจะไปผ้าแดงนะคะ
ตรงนี้ยังไม่ใช่ผ้าแดงอีกเหรอ
สงครามยังไม่จบนะคะ ยังไม่ถึงเริ่มทางจริง เป็นไงฮะ
สบายมาก
ให้เรา ให้เรายิ้มเป็นคำตอบ
สบายมาก
เหลืออีก อีกนิดนึง ยังไงฮะ
แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์
เที่ยงแล้ว
แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามืด มองไม่เห็นแล้วแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหตุไฉนบัณฑิตจึงกล่าวว่าบิดามารดาเป็นดุจดั่งพระอรหันต์ของบุตร
ตอนนี้เวลาสองทุ่ม เออสองทุ่มสี่สิบสามแต่ว่าเราอะแวะฟังพระด้วยนะคะที่พระบาทตอนนี้หน้าตาแต่ละคนนะคะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เดี๋ยวไม่รีบปิดแล้วเดี๋ยวแบตหมด
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ได้บุญตามใจปรารถนา ใช่ไหมคะอาจารย์ปัน
จบแล้วเขาคิชฌกูฏ
มาอีกไหม
ต้องคิดก่อน
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะเขาคิชฌกูฏ <laughs>
คิดยังไง